สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เนี่ยก็จะมาทำคลิป haul เปิดถุงช็อปนะคะ ก็ช้อปปิ้งมาด้วยกันนิดหน่อยนะคะ ช่วงนี้ก็ มาดูอย่างแรกก่อนเลยเนาะว่าหนึ่งช็อปอะไรมา ก็เป็นตัวนี้นะคะ เป็น Charlotte Tilbury นะคะ เป็น Palette Glowing Palette Skin Palette นะคะ ก็เป็น รวมอยู่ในนี้ก็จะมีพวกแป้ง blush นะคะ แล้วก็มี bronzer แล้วก็มีไฮไลท์นะคะอยู่ในนี้ ตัวนี้หน่งได้มาในราคา 2,000 ปลายๆนะ ราคาเต็มรู้สึกจะอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทนะ ได้มา 2,000 ปลายๆ เป็นของป้าชาลอตนั่นเองนะ เปิดมาด้านในก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังก็จะบอก นี่ค่ะ ก็จะมีด้วยกัน 6 อย่างอยู่ในนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแป้ง ตัวนี้เป็น bronzer นะคะ นี่เป็น blush คู่นี้ แล้วก็คู่นี้เป็นไฮไลท์นะคะ เดี๋ยวนี้จะทำคลิปแยกให้ดูอีกทีนะคะว่าใช้ออกมาแล้วประมาณไหน อันนี้ถ่ายให้ดูกับแสงธรรมชาตินะ ก็เห็นว่ามันน่าสนใจดีเพราะว่ามัน เสร็จครบใน palette เดียวนะคะ ถัดมาจะเป็นตัวนี้ เป็นดินสอเขียนคิ้ว Cross Look นะคะ Slim Brow Slim Bow เขียนว่า Slim Bow นะคะ ก็เป็น ดินสอเขียนคิ้วสีน้ำตาลเข้ม เป็นสี Deep Brow ป่ะ น่าจะใช่ ก็ที่ใช้ประจำแหละหนึ่งสั่งมาใน Shopee นะ อันนี้ก็ ซื้อประจำนะคะ ตกแท่งหนึ่งอยู่ที่ 99 บาทนะคะ ตามเคาน์เตอร์จะขายอยู่100กว่าบาทเนาะ นั่นก็ดูร้านที่น่าเชื่อถือแล้วก็ ซื้อประจำนะคะ ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นหัวเล็กๆ ไม่ต้องเหลานะคะ ก็เป็นออโต้หมุนอย่างนี้ได้เลย เส้นคมชัดนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแปรง เอาไว้ปัด ขนคิ้ว เขียนดีนะ นึกว่ามันดีกว่าไอเนี่ยดินสอเขียนคิ้วหัวตัดอะของพวก Etude อะไรพวกนี้มันจะเขียนยาก เพราะว่าเส้นมันใหญ่ แต่ตัวนี้เส้นมันเล็กแล้วมันควบคุมได้ง่าย เขียนโค้งแล้วก็ถมๆไปมันก็จะเต็มแล้ว ก็เป็นอะไรที่ซื้อซ้ำนั่นแหละ ก็ซื้อมายกแพ็คไปเลย 12 แท่งนะคะ ก็1,000 กว่าบาท ถัดมาอันนี้เป็น eye cream นะคะ ได้มา2กระปุกของ Estee Lauder อันนี้ F มาใน ห้องโต๊ะเครื่องแป้ง กระปุกละ350 2กระปุก700ค่าส่งอีก40 บาทนะคะก็เป็น eye cream ที่ใช้อยู่ประจำนั่นแหละส่วนใหญ่ก็จะซื้อกระปุกเล็กนั่นแหละเพราะว่ามันใช้ได้นานนะคะ Estee Lauder หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่า คุณภาพประสิทธิภาพเขาดีนะคะนี่สำหรับ รอบดวงตานะคะบำรุง เนี่ยก็ มานี้ ติดอยู่ที่ฝาอีก เนี่ยค่ะก็เป็นของช้อปปิ้งเล็กๆน้อยๆที่หนึ่งช็อปมาในช่วงนี้นะคะก็ ประมาณนี้แหละ ยังไม่มีอะไรมากมายนะคะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้แต่งหน้าไงก็เลยแบบนานๆ F ของมาทีหนึ่งก็ เนี่ยได้แค่นี้ค่ะนี่ๆหน่อยๆนะคะก็มาให้เพื่อนๆชมกันนะคะเดี๋ยวรายละเอียดของตัว palette นี้เดี๋ยวคลิปหน้าหนึ่งถ่ายให้ดูอีกทีนะคะอันนี้มาเห่อกันให้ดูก่อนว่าช็อปอะไรมาบ้างนะโอเคค่ะของ Shopee ก็มีเพียงเท่านี้แหละขอบคุณที่รับชมนะคะคลิปหน้ามีอะไรอีกอย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ